สวัสดีครับ วันนี้พบกับ Note TNpremiumcar อีกแล้วนะครับ วันนี้ครับโน้ตจะนำเสนอเจ้าคันนี้เลยครับ Mercedes-Benz นะครับ E สอง สอง ศูนย์ D AMG Dynamic นะครับ คันนี้นะครับเป็นโฉม ดับเบิลยู สอง หนึ่ง สอง นะครับ facelift แล้วนะครับ คันนี้ครับเป็นรถปี สองพันสิบสาม เลขไมล์อยู่เพียงแค่ หนึ่งแสนห้าหมื่น กิโลเท่านั้นเองนะครับ ต้องบอกเลยครับว่าเป็นรถที่สวยมากๆเลยนะครับ เป็นรถดีเซลล้วนนะครับไม่มีระบบไฮบริดเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยในเรื่องของการบำรุงรักษาเนี่ยต้องบอกเลยครับว่า save cost ได้เยอะมากๆเลยนะครับ แล้วก็ดูแลรักษาง่ายๆด้วยนะครับเดี๋ยวลองมาชมกันนะครับว่าคันนี้นะครับจะสวยขนาดไหนนะครับอ่ะเราเข้ามาชมกันนะครับด้านหน้านะครับ ด้านหน้านะครับ ตัวนี้เป็นตัว AMG Dynamic นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยกระจังหน้านะครับของเขานะครับก็จะเป็นช่องดักอากาศเนี่ยเพิ่มความสปอร์ตตัวโครเมียมด้านล่างนะครับ เพิ่มความหรูหรา แล้วก็เรามาดูไฟหน้ากันนะครับ ไฟหน้าคันนี้ก็สวยๆเลยนะครับ ไฟหน้านะครับของ Mercedes-Benz นะครับจะเป็นตัว แอล อี ดี นะครับ เป็นตัว Intelligent นะครับ Light System นะครับคันนี้ครับ ก็ต้องบอกเลยครับว่าเป็น Daytime นะครับ แล้วก็ตัวนี้ไฟตัวนี้นี่คือให้ความสว่างมากๆเลยนะครับ เดี๋ยวลองมาชมด้านข้างกันครับ ตัวนี้นะครับเป็นตัว AMG นะครับและเนี่ยแม็กนะครับจะเป็นตัว ห้า ก้านนะครับ รูปโฉมรูปดาวนะครับ ล้อแม็กจะเป็นขอบ สิบแปด นิ้วยางมิชลินนะครับเป็นตัวยางตัวตอนปลายปีนะครับสัปดาห์ที่ สามสิบสี่ นะครับ ปี สองพันยี่สิบสอง ต้องบอกเลยครับว่ายางสภาพยางยังใหม่ๆเลยนะครับ ลูกค้าซื้อไปเนี่ยก็ ใช้ได้อีกพอสมควรเลยนะครับ คันนี้นะครับก็จะเป็น keyless นะครับ มีระบบ keyless นะครับ เปิดแล้วปิดที่ประตูทั้งหมด สี่ บาน นะครับ เดี๋ยวผมจะให้ชมด้านในกัน ด้านในครับก็ต้องบอกเลยครับว่าสวยๆเลยนะครับ เบาะคู่หน้าจะเป็นเบาะปรับไฟฟ้านะครับ Memory เบาะได้ สาม ตำแหน่งนะครับผม กระจกเป็นกระจกอัตโนมัตินะครับ ทั้งหมด สี่ บานเลย แล้วก็รวมไปถึงนะครับ ไฟหน้านะครับ ก็จะเป็นระบบเปิดปิดอัตโนมัตินะครับ มีระบบ Push Start ปลดล็อกเบรกมือนะครับ พวงมาลัยนะครับ พวงมาลัยตัวนี้ก็จะเป็นพวงมาลัยที่เป็นพวงมาลัย multifunction ครับ ก็จะมีเพิ่มเสียง ลดเสียงนะครับ มีระบบ Cruise Control นะครับ เบาะนะครับ ตัวนี้จะเป็นเบาะหนังนะครับ ผสมกับพื้นสัมผัสนะครับ จะเป็นผ้า Alcantara นะครับ ลองเข้ามาชมด้านในกันนะครับ ดูเลขไมล์นะครับ เลขไมล์เนี่ยจะอยู่ที่ หนึ่งแสนห้าหมื่น กิโลเท่านั้นเองนะครับ สวยๆเลยครับ ภายในต้องบอกเลยครับว่าคันนี้ภายในสะอาดมากๆเลยนะครับ เจ้าของเดิมดูแลดีมากนะครับ ก็จะมีในเรื่องของเบาะอุ่นที่จะเพิ่มเข้ามาด้วย นะครับ เบาะอุ่นเป็นสองฝั่งเลย ข้อดีของของเบาะอุ่นนะครับ เวลาตอนที่เรานั่งรถนานๆนะครับเอ่อเวลาเรากดปุ่มนี้เนี่ยคือตัวเบาะเขาก็อุ่นนะครับ แล้วก็จะทำให้เลือดลมนะครับ หมุนเวียนดียิ่งขึ้นนะครับ ก็สามารถปรับได้ สาม ระดับนะครับ เรื่องของความอุ่น แอร์แบบอัตโนมัตินะครับ เป็นแอร์ออโต้นะครับ ก็คือจะแยกสองอุณหภูมิ สอง ฝั่งนะครับ ผู้โดยสารตอนหลังนะครับของ Mercedes-Benz E สอง สอง ศูนย์ D คันนี้นะครับ ก็ต้องบอกเลยครับว่าเวลาตอนที่นั่งมาเนี่ยก็คือจะนั่งแบบสบายนะครับ Headroom ก็คือจะเหลือค่อนข้างที่จะเยอะเลยนะครับ คันนี้นะครับข้างในก็ถูกตกแต่งด้วยเป็นหนังนะครับ ห้องโดยสารสีดำนะครับ ก็ จะทำให้ดูสปอร์ตมากยิ่งขึ้นนะครับ ก็ด้านบนนะครับพนักพิงทางด้านหลังก็จะมีไฟนะครับ เป็นไฟอ่านหนังสือนะครับ อันนี้ได้ครับเดี๋ยวเรามาชมกันนะครับว่าด้านหลังจะเป็นยังไงนะครับ ฝากระโปรงท้ายนะครับก็จะมาเป็นเปิดและปิดด้วยไฟฟ้านะครับ ที่เก็บของสัมภาระทางด้านหลังต้องบอกเลยครับว่ากว้างนะครับ สามารถใส่กระเป๋าเดินทาง สองถึงสาม ใบนะครับ คือ Mercedes-Benz E-Class โฉมนี้นี่ด้านหลังเขาทำด้านหลังไว้ค่อนข้างกว้างเพื่อเก็บสัมภาระได้ค่อนข้างเยอะจริงๆนะครับ ด้านหลังนะครับก็จะมีเป็นเซ็นเซอร์นะครับ แล้วก็จะมีเป็นกล้องถอยหลังเพิ่มเรื่องของความปลอดภัยนะครับ โลโก้นะครับ บ่งบอกว่าคันนี้เป็น สองสองศูนย์ ดี นะครับ เป็น E สองสองศูนย์ ดี นะครับครับผม คันนี้เครื่องยนต์ดีเซลประหยัดน้ำมันครับ ผมว่าต้องมีขับต่างจังหวัดต้องมี ยี่สิบ โลลิตร ผมว่าต้องได้อยู่แล้วครับ ขับ ก็น่าจะประมาณสักร้อยยี่สิบอะไรประมาณนี้นะครับ เซ็นเซอร์รอบคันนะครับ ทุกอย่างก็คือจะเป็น keyless นะครับ เป็น keyless สี่บานเลยนะครับ คันนี้รถสวยๆเลยครับ ก็คือซื้อไปพร้อมใช้งานได้เลยนะครับ อันนี้ยังไงนะครับโน้ตต้องขอฝาก ที เอ็น Premium Car ของเราไว้ด้วยนะครับ เราจะหารถสวยๆมาให้ลูกค้าทุกท่านเลยนะครับ ยังไงวันนี้โน้ตฝาก Mercedes-Benz นะครับ E สองสองศูนย์ ดี AMG Dynamic นะครับ เป็นโฉม สองพันสิบสาม นะครับ เลขไมล์อยู่เพียงแค่ หนึ่งแสนห้าหมื่น กิโลนะครับ เป็นโฉม facelift แล้วนะครับ ราคาจะอยู่เพียงแค่ แปดแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ก็ลูกค้าท่านไหนที่จะโทรมาสอบถาม หรือจะให้คำนวณค่างวดเนี่ย ก็โทรมาสอบถามได้เลยนะครับ ยังไงวันนี้โน้ตต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ เดี๋ยวรอดูคลิปหน้านะครับ ว่าโน้ตจะนำรถคันไหนมาให้ลูกค้าที่น่ารักของโน้ตชมกันอีกนะครับ ยังไงวันนี้โน้ตขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ